สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาไดหวาเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรพรเอี่ยนเหล็งเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสมิตานันท์เรืองพิชนนท์เลขที่ สามสิบหก ค่ะ
วันนี้หนูจะมานำเสนอวิธีการทำรถพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์กันค่ะ
เอาไปดูวิธีการทำกันเลย อันนี้คือแบบที่เราต้องตัดไม้แผ่นนะคะ เราจะมาตัดไม้แผ่นอันแรกก่อนนะคะ สามอันค่ะทุกคน เพื่อเอามาให้มันต่อกันจะได้แข็งแรงนะคะ อันนี้คือภาพโดยรวมเมื่อตัดเสร็จหมดนะคะ ต่อไปเราจะใช้กาวร้อนติดนะคะ ให้มันแข็งแรงนะคะทุกคน ต่อไปเอาทุกอย่างมาติดกันนะคะ โดยใช้กาวร้อนค่ะ ติดเสร็จแล้วก็ได้ตามที่เราออกแบบไว้นะคะ ต่อไปนำสว่านมาเจาะรูนะคะ สองข้างเพื่อจะได้เอาไว้ใส่ก้านล้อค่ะ เราจะใช้ฝาในการทำล้อนะคะ เมื่อเราใส่ล้อลงไปในก้านนะคะ เราก็จะทำให้หาวิธีทำให้แบบล้อมันไม่หลุดออกมาจากก้านนะทุกคน ก็แบบนั้นเลย ต่อไปนะคะ ก็จะใช้เชือกนะคะ พันมอเตอร์ให้ ให้ติดกับไม้อะ มันจะได้แน่นๆ แล้วก็แข็งแรงนะคะ เอาที่ใส่ถ่านติดไปกับรถเลยค่ะ เอาไปนะคะ เราก็จะเอาไม้นะคะ มาพยุงใส่กาวด้วยนะ จะได้แน่นๆนี่ ต่อไปนะคะ ก็จะมาติดหลังคานะคะ เพื่อให้แผงโซลาร์เซลล์มาอยู่ด้านบน เสร็จแล้วทุกคนมันบึ้นบึ้นได้แล้ว มันจึ้งมาก ขอบคุณค่ะ